Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเกมมือถือเล่นหาเงินเกมใหม่นะครับ พร้อมกับอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมนะครับ ซึ่งวันนี้เกมใหม่จะเป็นเกมอะไรนะครับ และราคาเงินของแต่ละเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลยครับ ครับสำหรับเกมใหม่ที่จะแนะนำนะครับ นั่นก็คือเกม Abyss on Summit นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้นะครับสำหรับการหาเงินของเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการหาเพชรนะครับ ในเกมเป็นเพชร Diamond Yellow นะครับ หรือว่าเป็นพวกแร่ในเกมนะครับ เพื่อที่จะไปแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญนั่นเอง ซึ่งใครอยากจะรู้ในส่วนนี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ สำหรับสายอาชีพของเกมนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า สายอาชีพด้วยกันนะครับ ก็จะมีสายอาชีพดาบนะครับ เป็นสายอาชีพดาบ สอง มือนั่นเองนะครับ แล้วก็สายอาชีพ Assassin นะครับนี่ครับ เป็นสายอาชีพที่โจมตีได้รวดเร็วนะครับ และสายอาชีพต่อมานะครับก็คือสายอาชีพนักเวทนะครับ และสายอาชีพปืนนะครับนี่ครับเป็นสายอาชีพปืน และอาชีพสุดท้ายก็คือ เป็นสายอาชีพขวานโล่นะครับนี่ครับถือขวานแล้วก็โล่ก็จะเป็นอาชีพนักรบนั่นเองนะครับ สำหรับระบบต่างๆภายในเกมนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ทั้งในส่วนของ skill นะครับ แล้วก็กราฟิกต่างๆนะครับ รวมถึงตัว monster ทำออกมาได้สวยงามมากๆสำหรับระบบอื่นๆภายในเกมนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับ สามารถที่จะแลกเปลี่ยนซื้อขายไอเทมได้ด้วยนะครับ พวกนี้นะครับ เราจะขายหรือเราจะซื้อก็ได้นะครับ แต่ว่าจะใช้ในส่วนของเพชรสีชมพูนะครับ เป็นตัวในการที่จะแลกเปลี่ยนนะครับนี่ครับ เราสามารถที่จะตั้งราคาขายได้นะครับว่าเราจะขายเท่าไหร่ ในส่วนของระบบอื่นๆ ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะมีในส่วนของ skill นะครับ ช่างตีเหล็กนะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของผู้พิทักษ์นะครับสำหรับผู้พิทักษ์นะครับ ก็จะมีแบ่งระดับออกไปนะครับ ยิ่งผู้พิทักษ์ที่มีระดับสูงนะครับ ก็จะสามารถช่วยเราในการโจมตีนะครับ monster เนี่ยได้ดีมากๆ นี่นะครับสำหรับผู้พิทักษ์สามารถที่จะแปลงร่างได้ด้วยนะครับนี่นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ร่างนะครับ เมื่อเรากดใช้นะครับ ก็จะเห็นว่า สามารถแปลงร่างได้ ก็สำหรับการใช้ผู้พิทักษ์นะครับ เราสามารถที่จะกดแปลงร่างแบบนี้ได้ครับนี่ครับ เราก็จะแปลงร่างเป็นผู้พิทักษ์นะครับ ซึ่งจะมีระยะเวลาที่จำกัด ผมมองว่าระบบนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับทำให้เราได้ลุ้นว่าเราจะได้ผู้พิทักษ์แบบไหน และตัวไหนที่เราชอบเราก็สามารถที่จะไปลุ้นไปหากันได้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะหาเงินกับเกมนี้นะครับ ก็สามารถมาลองกันได้นะครับ ส่วนระบบอื่นๆนะครับ ผมอาจจะไม่ได้คุยให้ฟังแบบละเอียด เพื่อนๆก็มาลองเล่นกันได้เลยนะครับ เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ราคาเงินของแต่ละเกมนะครับ ในเดือนนี้ว่ามีการอัปเดตหรือว่าเปลี่ยนแปลงราคาไปยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูราคาเงินของแต่ละเกมที่หาเงินได้กันเลยครับ
You what to do in life instead Of everything you know that you could get.
หนึ่ง เกมโทรัมออนไลน์ เกมโทรัมออนไลน์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่หลายๆคนชื่นชอบ เพราะว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมรูปแบบ อาร์ พี จี ที่เรียกได้ว่าครองใจหลายๆคนนะครับ เป็นเกมที่เปิดมายาวนานมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ ซึ่งเกมนี้นะครับจะไม่มีระบบ auto ภายในเกมนะครับ เราจะต้องทำการเล่นด้วยมือเท่านั้น ในเกมของโทรัมออนไลน์นะครับ ก็ยังมีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นนะครับทำให้เราสามารถซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนไอเทมกันได้ง่ายนั่นเองนะครับ ในเกมนี้นะครับก็จะมีการซื้อขายในส่วนของเงินในเกม แล้วก็ในส่วนของไอเทมในเกมได้ด้วยนะครับสำหรับราคาซื้อขายเงินในเกมของเกมนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ หนึ่ง เอ็ม อยู่ที่ สี่ถึงห้า บาทนั่นเองครับ สอง เกม Albion Online เกม Albion Online นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่หลายๆคนชื่นชอบ แล้วก็ยังเล่นกันอยู่เยอะนะครับสำหรับเกม Albion Online นะครับก็มีระบบต่างๆ ให้เราได้เลือกเล่นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้นะครับ การ craft ไอเทม การล่าสัตว์ การขุดแร่รวมถึงการตัดไม้นะครับ เรียกได้ว่าเกมนี้มีทุกอย่างนะครับของการเล่นเกมนั่นเองสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันของภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีในส่วนของภาษาไทย ใครที่จะเล่นอาจจะต้องเก่งในเรื่องของภาษาสักหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับมีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่น ก็คือสามารถที่กดที่ตัวผู้เล่นนะครับ แล้วจะมีฟังก์ชันของการแลกเปลี่ยนขึ้นมานั่นเอง เกมนี้นะครับสามารถซื้อขายกันได้ทั้งในส่วนของเงินในเกม แล้วก็ไอเทมในเกมนะครับสำหรับราคาการซื้อขายเงินในเกมนะครับของเดือนนี้อยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม ต่อ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทครับ
I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and
สาม เกม ที ดับเบิลยู โอ เอ็ม นะครับ หรือว่า The World of Magic นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมรูปแบบ สอง ดี นะครับ เป็นเกม อาร์ พี จี นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เรียกได้ว่าราคาการซื้อขายเงินในเกมนะครับ ถือว่าแพงมากๆนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่จะเล่นนะครับ ก็ต้องเก่งในเรื่องของภาษาสักหน่อยนะครับ เพราะว่าในส่วนของเกมนี้นะครับ ไม่มีระบบของภาษาไทยนั่นเอง แต่ว่าเกมนี้นะครับ มีในส่วนของฟังก์ชันการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่น ใครที่อยากจะแลกเปลี่ยนในส่วนของไอเทม หรือว่าเงินในเกมนะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้แบบง่ายๆนะครับ เพราะว่ามีในเรื่องของระบบแลกเปลี่ยนมาให้สำหรับการซื้อขายเงินในเกมของเกมนี้นะครับ ในเดือนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ บาทครับ สี่ เกม Cabal Mobile สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่โด่งดังมากๆนะครับ ในระบบ พี ซี และต่อยอดมาอยู่ในระบบ mobile นั่นเองสำหรับเกมนี้นะครับ ก็มีหลากหลายสายอาชีพให้เราเลือกเล่นนะครับ มีจุดเด่นของเกมก็คือการทำ combo skill นั่นเองนะครับ รวมถึงอาชีพต่างๆ ที่สามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ปัจจุบันก็ยังมีผู้เล่นที่นิยมเล่นกันอยู่เยอะนะครับ แต่ว่าสำหรับเกมนี้นะครับ ไม่มีฟังก์ชันแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นนะครับ การที่จะซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนจะต้องใช้ตลาดกลางในเกมนะครับ ในการแลกเปลี่ยนนั่นเองสำหรับราคาซื้อขายเงินในเกมของเดือนนี้นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่ง เอ็ม ต่อ ศูนย์จุดสองสอง ถึง ศูนย์จุดสองห้า บาทครับ
Could go back in time, I tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you
ห้า เกม Maple Story M เกมนี้ครับเป็นเกมที่เปิดมายาวนานเหมือนกันนะครับ และสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกม อาร์ พี จี รูปแบบ สอง ดี ซึ่งใครที่จะเล่นนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้มีตัวละครให้เราได้เลือกเล่นเยอะมากจริงๆนะครับ โดยเกมนี้นะครับก็จะให้เราตะลุยนะครับ ตามด่านตามฉากไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็บวกกับการทำ quest ไปด้วยสำหรับเกมนี้นะครับไม่มีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่น การที่จะแลกเปลี่ยนนะครับ จะต้องใช้ตลาดกลางในเกมเป็นตัวแลกเปลี่ยนนั่นเอง ซึ่งราคาการซื้อขายของเดือนนี้นะครับ ราคาการซื้อขาย หนึ่ง เอ็ม อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาทครับ
Then it's your chance to be ruthless.
หก เกม วี สี่ เกมนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่มีการซื้อขายกันด้วยเพชรในเกมนะครับ เป็นเกมหนึ่งเดียวที่สามารถเปิดได้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆเกมที่มีระบบแลกเปลี่ยนเพชรนะครับ ก็ปิดตัวไปนะครับสำหรับเกม วี สี่ ก็ยังเปิดให้บริการและยังมีผู้เล่นที่นิยมเล่นกันอยู่นะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่มีกราฟิกที่สูงมากนะครับ ใครที่ชอบฉากสวยๆนะครับ กราฟิกสวยๆในเกม บอกเลยว่าเกมนี้น่าเล่นมากๆสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ไม่มีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นนะครับ ใครที่จะทำการซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนเพชรในเกมนะครับ จะต้องใช้ตลาดกลางในการแลกเปลี่ยนนั่นเอง ซึ่งราคาซื้อขายของเดือนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง เพชรต่อ หนึ่ง บาทครับ
You hate that I've been doing fine. I'm not wasting any more time.
เจ็ด เกม Never After นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมน้องใหม่นะครับที่เปิดมาได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ได้รับความนิยมจากผู้เล่นหลายๆคนมากนะครับ เพราะว่าในเกมนี้นะครับมีสายอาชีพมีตัวละครที่ถือว่าน่ารักมากๆ มีทั้งในส่วนของชุดคอสตูมต่างๆนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ที่ให้เราได้เลือกทำเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับแต่ละวัน นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ให้เราได้ทำอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายนั่นเองสำหรับเกมนี้นะครับไม่มีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่น ใครนะครับที่จะทำการแลกเปลี่ยนจะต้องใช้ตลาดกลางภายในเกมนะครับทำการแลกเปลี่ยนนั่นเอง โดยเกมนี้นะครับก็มีค่าเหรียญต่างๆ มากมาย แต่ว่าสำหรับเหรียญที่ทำการซื้อขายนะครับ ก็คือเจ้าเหรียญทองนั่นเองนะครับสำหรับราคาการซื้อขายนะครับ หนึ่งแสนเหรียญทองเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับสำหรับ หนึ่งแสนเหรียญทองนะครับก็คือ หนึ่งร้อยเค นั่นเองนะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ร้อยหกสิบ บาทครับ
Test yourself, figure out what you like and find
ครับก็แนะนำนะครับสำหรับการอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกม และเกมที่ใหม่นะครับที่ผมแนะนำประมาณเท่านี้ก่อน เดี๋ยวยังไงนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบประมาณเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ